ปกติเออในชีวิตประจำวันก็ใช้ตัวลมหายใจช่วยเหมือนกันเวลาที่รู้สึกว่ามันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปสู้กับความวุ่นวายก็คือมา หายใจเข้าหายใจออกแล้วมันก็สงบ ระงับไป ตัวเนี้ยค่ะแต่ว่าไอ้ที่เป็นปัญหาคือตอนที่มันพอมันง่วงแล้วมันกดเนี่ยมันก็เหมือนกับขาดปัญญาไปเลย
อืม
ก็คือเข้าไปสู้กับ
ฮะ
พยายามที่จะแบบฝืนฝืนออกมาเมื่อวานคุยกับแม่จิ๊บรู้เรื่องแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้กลับไป กลับไปหมดเดิมอีก
แม่จิ๊บช่วย
เออทีทีอาจิ๊บมา ลูกศิษย์เป็นยังไงนะคุยเสร็จแล้วกลับไปอีกอะลูกศิษย์เอาให้ได้เลยสิ เพราะว่าจิ๊บนี่มันไม่ใช่จิ๊บนี่โดยตรงเลยเป็นเหมือนมากกว่าท่านนั้นอีกอะยังแก้ได้เลยอะ นั่งหลับตลอดไม่ใช่จิ๊บไม่ว่าไม่ใช่นั่งหลับเฉพาะฟังธรรมนะนั่งหลับตลอดอะ
กับขอโอกาสเจ้าค่ะก็คืออย่างอย่างสติ หนูก็กำลังฝึกเหมือนกันเพราะว่ามันมันไม่ใช่ว่า คือ คือเราเราจะมั่นคงในในสติที่แบบรู้ทุกขณะว่ามีไหลไปจับจับนิ่งจับอะไรบางทีหนูก็ไม่ไม่ได้รู้ แต่ว่า อยากจะ อยากจะพูดกับท่านหนักอะ มันเหมือนกับว่า เราพยายามจะสู้อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่จริงๆอันนั้นมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เราคิดว่าเรา ไม่ควรจะง่วงไม่น่าจะง่วง แล้วเราก็สนใจอยู่แต่อาการง่วง เราฟังธรรมหลวงตาเราไม่ควรจะมาหลับในศาลานี้ อันนั้นคือทุกข์ที่เราต้องรู้ ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะไม่งั้นเราจะสนใจแต่แก้อาการ ฝึกสติเราก็ต้องทำอันนี้แน่นอนเลย บ่เหมือนกันหนูก็ยังต้องฝึกอยู่ แต่เราต้องรู้ว่า ความทุกข์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร เพราะเราไม่ชอบแบบนี้ เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เราก็เลยสนใจแต่ที่อาการ ทำให้ไม่รู้ว่าแบบ ตัวเราเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้จะต้องทำอะไรแบบนั้น ตัวเราที่เป็นแค่สังขารปรุงแต่งเกิดดับอะ เราไม่เราไม่จำเป็นจะต้องแก้มันเพื่อให้มันดีที่สุด มันไม่ ซึ่งมันไม่รู้ สุดท้ายมันไม่รู้จะทำไปทำไม เพราะว่า มันเหมือนกับเราชกลมอ่ะ มันไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้มันอยู่ตรงไหน เราก็ได้แค่แบบพยายาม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 สุดท้ายแบบ ไอ้คนที่พยายามอยู่อ่ะ มันก็เป็นแค่ความปรุงแต่งอยู่ดี อย่างเงี้ย เหมือนเหมือนทุกฟรี ความพยายามทั้งหมด ก็คือ เหนื่อย แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่า เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่า สุดท้าย ที่เราทุกข์อ่ะ เพราะว่าเราไม่พอใจสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เราสนใจแต่ที่จะจะแก้อาการ เราก็เลยแบบหลุด จาก ทุกขณะที่แบบสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่เราไปหมกมุ่น อยู่กับสิ่งเดียว ตาเราก็มองไม่เห็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าหูเราก็ไม่ได้ยินเสียงแต่เราก็จะไปแก้แต่ความง่วง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้ จมไปกับอาการ พอพยายามแก้เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งไม่หายหรอกเพราะว่า ผู้พยายามเนี่ยมันก็จะ มันก็พยายามอยากให้มัน ได้แต่สิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ ผู้พยายามเนี้ย มันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกเดี๋ยวพอออกไปจากศาลาเดี๋ยวมันก็ตื่น <laughs> พอเลิกฟังธรรมเดี๋ยวมันก็ตื่นอะไรเงี้ย มันก็เป็นได้แค่ความปรุงแต่ง แต่ถ้าเราคิดว่า อันเนี้ยมันมีอยู่จริงๆแล้วเราจะต้องแก้มันจริงๆมันก็จะเป็นความทุกข์เรื่อยไปเพราะว่า สมมุติว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องมาฟังธรรมเย็นนี้เราก็ต้องไปฟังธรรมเราก็จะมีความกลัวอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้อีกเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้อีก และความกลัวเนี้ยมันก็จะขับเคลื่อนชีวิตของเรา กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องง่วงเรื่องเดียวมันก็ก็ใช้ได้กับทุกสิ่ง เหมือนกันกับทุกคน แต่เราก็จะแบบหมกมุ่นกับเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วเราก็ไม่เห็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย มันก็เลยเป็นเหมือนเป็นความพยายามที่สูญเปล่า ก็ออกแรงไม่เป็นไรเราขยัน แต่แบบ เหมือนกับว่า เออ ถ้ามันคิดได้ว่า แบบนี้มันไม่ใช่ แบบนี้มันต้องไม่ถูกเพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบ ฉุกใจขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วตกลงแบบ มันมีความจริงอะไรบางอย่างที่มันขาดไปหรือเปล่า ที่เรายังแบบว่า เราทำเหมือนเดิม สู้กับอาการเหมือนเดิมแล้วผลก็ออกมาแบบเดิมแล้วเราก็ชอบทำซ้ำๆแบบเดิมอย่างเงี้ย ก็เลย เออ ความความ ความกลัวมันขับเคลื่อนชีวิตของเราอะ เพราะว่าสิ่งนี้เราไม่ชอบ สิ่งนี้เราไม่ชอบแต่อันไหนที่เราชอบเราก็ก็อยากได้อย่างเงี้ย แต่ไอ้ไอ้ตัวผู้บงการจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอยู่จริงๆหรอกมันก็ มันก็ สุดท้ายตัวนี้มันก็ต้องตายไปอยู่ดีแล้วเราจะมาทำอะไรเสียเวลา เสียเวลาที่จะแก้อะไรอะไรเงี้ย เราก็ต้อง เราก็ต้องอยู่กับความจริง ที่ว่าตัวเรา จริงๆมัน มันไม่ได้มีหรอกมันมีก็ได้แต่ว่า มีนี่มันเดี๋ยวมันก็ ปรุงแต่งเกิดดับอย่างเงี้ย แล้วเราก็ ก็เลยไม่รู้จะไปให้ให้ค่าอะไรมันมากมาย มันก็เลยทุกข์ไปเปล่าๆแต่ว่าต้องฝึกอะไรก็ต้องฝึกอย่างเงี้ย ฝึกสติก็ต้องฝึก เพราะมันยังไงมันเกิดมาพร้อมความหลงอยู่แล้ว ทุกภพทุกชาติไม่งั้นคงไม่เกิดมาเราก็ต้องฝึกเพื่อที่จะรู้ว่าหลงสังขารปรุงแต่งตรงไหนอะไรเงี้ย แต่แบบ ความทุกข์ในใจอ่ะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ สลายมันไปได้เลยมันก็จะแบบ พอมันยึดไว้ว่าเราไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ เรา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 อย่างเงี้ย มันก็ มันยังไม่เห็นทางออกเลยเห็นแต่ทางตัน อย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะบอกว่าฝึกยังไง แต่ว่า เหมือนกับความเห็นของเรามันผิดอยู่อ่ะมันต้องแก้ที่ความเห็นผิดก่อน ไม่งั้นเราก็จะแบบ ทุกกรรมวิธีที่เราพยายามจะไปฝึกอ่ะ มันจะมีตัวตนของเรานำหน้าไปก่อนเสมอ แล้วมันก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่ได้ ยังแก้ไม่ได้เลย เป็นอีกแหละอะไรเงี้ย แล้วอันเนี้ยมันก็ทำให้แบบ มันก็ทุกข์มาหาหลวงตาทุกทีก็ทุกข์ทุกที แล้วเราก็ต้องมาร้องไห้ทุกที อะไรเงี้ย ก็ก็เลยแบบ อย่าไปหมกมุ่นกับการแก้อาการค่ะก็มีอะไรก็ฝึกไปแต่ว่าแบบว่า อย่าลืมความจริงที่ว่าตัวเราเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งอย่างเงี้ยค่ะเกิดดับเกิดดับมีแต่ของเกิดดับอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้ค่ะ
มีไหม
ขอบพระคุณค่ะ มันลืมไปค่ะ
ก็ ของตัวเองก็ พวกประเภทเกลียดทุกข์รักสุขอะค่ะหลวงตา อะไรที่มันรู้สึกมันสบายติดสบาย สบายเราก็ชอบพอมันมีปัญหาอย่างง่วงนอนก็ไม่ชอบ ก็ไม่ชอบก็ไม่อยากนั่งง่วงอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะมีตัว ตัวที่จะไม่อยากเอา ไอ้ที่ว่าติดสบายเนี่ยก็เราก็ มันชอบมันก็ไปแล้วมันก็ ติดมันไปแล้วแล้วก็ไอ้ตัวที่เราไม่ชอบเราก็จะผลักไสมัน เราก็ไม่อยากได้มันมีความอยากไม่อยากอยู่ตรงนั้น แล้วก็เมื่อวานที่ได้คุยกับ แม่จีจิ๊บอ่ะก็เลยเข้าใจว่า คือเริ่มเข้าใจว่า มุมมองของเราเนี่ยที่เราไปแก้อาการเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เราต้องมาทำความเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรอยู่ ว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากตัวตัณหาของเราเองที่เราอยากหรือไม่อยากที่จะมี สิ่งที่เราไม่ต้องการหรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ต้องต้องมองให้เห็นตัวนี้แล้วก็ว่า เออคือเราไม่เห็นตรงนี้ ยอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนี้ค่ะ แต่เรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องมันก็แปลกอย่างที่ว่าอย่างเรื่องที่ตัวเองไม่สบายเนี่ย มันมองเห็นว่าเราปรุงอะไรแต่ตรงเนี้ย มันจะไม่เห็นตัวตัวอยากไม่อยากเวลาไม่สบาย อย่างป่วยไข้ทางร่างกายอะไรเงี้ยมันก็รู้แล้วว่าอ๋อเราปรุงว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเห็น แต่พอเรื่องของ ความสบาย ที่มันเป็น เรื่องของความสุขสบายอะค่ะมัน มันไม่เห็นตรงนี้ค่ะหลวงตา แต่แต่ก็เข้าใจแล้วว่ามันก็คงจะต้องมาทบทวนว่าสิ่งอันนี้มัน มันเป็นตัวทุกข์ที่เรา ติดมา น่าจะเป็นเป็นหลายภพหลายชาติเพราะว่า มันจะมีพฤติกรรมของตัวเองตั้งแต่เด็ก ที่ก็ชอบนั่งอารมณ์ชิลๆดู ฝนตกดูพระอาทิตย์ตกคือไปซึมซับอารมณ์ธรรมชาตินะคะแล้วก็ มันเป็นมันติดมาจริงๆค่ะ มันเป็นมามาตั้งแต่เด็กๆก็ไม่ได้เพิ่งเป็นเป็นมานานแล้วค่ะแล้วนี่มันก็น่าจะข้ามภพข้ามชาติมาค่ะ แต่ก็คงต้องมา เพียรทำความเข้าใจอย่างที่แม่จิ๊บ กรุณาสอนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อันนึงก็คือว่า เรื่องความสงบ อันนี้เรื่องสติที่ทำให้เกิดความสงบอันนี้ก็คงจะต้องเพียรเหมือนกันค่ะ
ขอโอกาสหลวงตากับครูบาค่ะขอโอกาส ขอโอกาสค่ะ
อยากขอขมาหลวงตาก่อน
ให้โหสิกรรมทั้งหมดนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ให้โหสิกรรมทั้งหมดให้โหสิกรรมทั้งหมด ให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์พุทโธธัมโมสังโฆนิพพานโยโหตุเดี๋ยวนี้ได้เถิด
ที่ผ่านมาผิดมาเยอะมากค่ะหลวงตา ตั้งแต่บวชมา ไม่เคยใช้ปัญญาเลย ใช้แต่กำลัง กำลังงู พอชิงใช้กำลังมันก็เหมือน ความเป็นตัวตนก็แฝงขึ้นไปกับกำลัง ที่เป็นเราจริงๆที่ใช้ความอดทน อย่างที่แม่จิ๊บเป็นก็เป็น เหมือนกัน ผลักไสอาการ ขอ โอกาสหลวงตาใหม่ ค่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วก็เห็นว่าดีขึ้น ทั้งเราทั้งชีปูแล้วก็ จิ๊บก็ดีขึ้นนะ ก็เห็นว่าดีขึ้นมากแล้ว ที่ผ่านมามันเหมือนกับมันจะอยู่ไม่ได้เลย มันทนอยู่กับในเพศของนักบวชไม่ได้เลย มันอึดอัดมันคับข้องมันทุกข์ มันอยากจะแหก ความเป็นชีออกไป ไปสู่นอกไปสู่โลก ทุกข์ถูกกดดันถูกสอนถูกบีบบังคับรอบด้าน อยากออกไป ชิวๆในโลก เราก็รู้อยู่ ว่าท่านเป็นไงก็รู้อยู่ เราก็สอนพวกท่านทั้งดุทั้งปลอบทั้งให้กำลังใจ ทั้งสอนทั้งชี้แจงทั้งแยกแยะ ทุกประการ เพื่อให้มันอยู่ได้ แต่มามาถึงวันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นที่น่าพอใจของ แต่ละคนแต่ละท่าน ก็ถ้าก็รู้ตัวกันเองนะ แม่ชีทั้งหลายก็รู้ตัวเองว่ามันแต่ก็รู้ตัวเองว่ามัน มันสมัครใจที่จะ อยู่กับธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นธรรม มันไม่ต้องมันไม่เหมือนกับ เมื่อก่อนนี้ที่เหมือนกับอยู่เพราะถูกบังคับเหมือนกับถูกบังคับทุกด้านอึดอัดคับข้องไปหมด แล้วมันก็มองไม่เห็น เหมือนกับมองไม่เห็นแสงสว่าง ที่ ปากปลายทางอุโมงค์ว่ามันจะเป็นยังไงจะไปยังไงมันมืดตื้อไปหมด ยิ่งโดนดุยิ่งโดนว่ามันก็ตันไปหมด ยิ่งคับข้องใจคับแค้นใจเหมือนมัน อยากจะโลดแล่นออกไปให้ได้ เราก็เห็นอยู่รู้อยู่ แต่มาถึงวันนี้ก็ดูดีทั้งคู่นะดีทั้งทุกคน แต่ดูดีไม่ได้หมายถึงว่าเป็นที่สุดแห่งธรรมแล้วแต่หมายถึงว่าที่คุยกับ หมอนิเวศว่ามัน ทุกคนเนี่ยมันมีช่วงเวลาของชีวิตที่มันยุ่งยากลำบากซับซ้อน แม้แต่ผู้มาบวช ก็มีช่วงเวลาที่ทนได้ยากอยู่ได้ยาก ที่จะข้ามได้ยาก แต่ถ้าข้ามเสร็จแล้วมันก็ไปได้โลดไปได้ยาว มันทุกคนเนี่ยทุกชีวิตไม่ว่าเป็นพระเป็นชีเนี่ยถามพระอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย ก็ มันต้องมีช่วงชีวิตที่มัน แทบจะอยู่ไม่ได้ อึดอัดคับข้องทุกข์มาก แต่ถ้ามันข้ามจะได้แล้วมันก็คือได้ก็ไปยาว เราก็พิจารณาดูว่าท่านนะเออข้ามได้แล้วมันก็ไปยาวแต่ไม่ได้ว่าข้ามได้คือที่ผ่านแล้วไม่ใช่แต่คือข้ามได้แล้วก็ไปได้ยาวสติปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะขันติก็ไปได้ยาวเลย ก็เป็นที่พอใจ ที่พอใจอยู่ ผมไม่ได้ ดูอะไรมากแล้วตอนหลังๆนี้ ก็เริ่มเดินปัญญาแล้วก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่แล้ว เมื่อก่อนใช้แต่กำลัง ใช้แต่กำลังเหมือนวัวเหมือนควาย พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังใช้แต่กำลังอย่างเดียว มันไม่ใช้ปัญญาเลยเมื่อก่อนมันก็โดนดุโดนว่า เออเดี๋ยวนี้มันก็มีปัญญาแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ดุเท่าไหร่แล้วเพราะมันมีปัญญาที่จะรู้บุญรู้บาปรู้กรรมดีกรรมชั่ว รู้เหตุที่จะเป็นไป รู้ว่ามันจะอยู่ได้ไม่ได้ออกไปมันจะทุกข์ยังไง ถ้าเรารู้แล้วว่า มันออกไปมันจะต้องไปอยู่ในทุกข์ในโลกกว้างทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป อยู่นี่มันมีโอกาสจะบรรลุนิพพานผลนิพพาน เมื่อรู้บุญรู้บาปรู้โทษ มันก็มันก็ไม่ต้องดุกันมากคนเรา มันรู้ดีรู้ชั่วแล้วก็ไม่ต้องแล้ว ต่อไปมันก็เดินปัญญาลวด ก็ไม่มีอะไรหรอกที่ต้องดูว่ากันก็ก็ฟังกันเยอะแล้วเนาะก็ค่อยๆพิจารณาเสาะเอา ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาปขันติอดทนอดกลั้นข่มใจ ระงับยับยั้งทั้งใจไม่ไหลไปตามกิเลสก็ดีอยู่แล้ว ชีออยชีปูก็ดีดี เนี่ยเป็นที่น่าพอใจชีอ้อมได้ ก็ดี ไม่มีอะไรหรอก
อยากขอบคุณหลวงตาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน
อาชีปูว่าไงอาชีปู มันเป็นอย่างที่เราพูดหรือเปล่าล่ะชีปูเอ้ย
เป็นเหมือน เป็นค่ะ ก็เป็นหมดเลยค่ะหลวงตา ก็มาอยู่ที่นี่ก็ทุกข์มากค่ะ ก็ใช้กำลัง ทุกอย่างเท่าที่มี ทุกข์แล้วก็มีที่หลวงตาพูดก็คือใช้กิเลสตัวเองเชื่อความคิดตัวเอง มีทิฏฐิมานะค่ะ ก็ทำให้หลวงตาต้องเหนื่อย ก็รู้สึกเหมือนแม่อ้อยอะค่ะ จน แต่หลวงตาก็ยังดุ จนกระทั่ง ถึงมาเดินมาณจุดนี้อะค่ะ คือถ้าไม่มีองค์หลวงตา ปุ๊กก็คงต้องวน ปุ๊กก็จะไม่เข้าใจตัวเองแล้วก็ ไม่มาถึงจุดนี้ได้ค่ะหลวงตา ก็ต้องกลับขอขมาจริงๆ
ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะ
ค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่รู้ ความไม่รู้ อวิชชา
แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ปูก็รู้สึกว่าปูมีบุญมากที่ได้มาเจอหลวงตาที่ได้มีโอกาสได้อยู่ที่นี่ค่ะ คือปูคิดว่าตอนนี้ปูก็ยังโง่อยู่ปูก็ยังมี ทิฏฐิที่ยังไม่ถูกอยู่ค่ะ ก็ กราบขอก็ให้หลวงตาเมตตาว่ากล่าวตักเตือนได้ตลอดเลยค่ะหลวงตา
สาธุสาธุ ชีอ้อมว่าไงชีอ้อม
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะกราบครูบาทุกท่านค่ะแม่ชีทุกท่านแล้วก็ญาติโยมทุกท่านค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะอยากกราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ กราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงตาที่เมตตาแล้วก็ อดทนกับลูกศิษย์ทุกคนเจ้าค่ะรู้ว่าทราบว่าหลวงตาเหนื่อย เจ้าค่ะแล้วก็มีสิ่งใดประมาทพลาดพลั้งก็กราบขอขมาหลวงตาด้วยใจเจ้า
ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะ ที่ผ่านกันมาเป็นอย่างที่หลวงตาพูดหรือเปล่าล่ะ ผ่านความ
นะเจ้าค่ะ
ผ่านช่วงที่ทุกข์ยากลำบากมามันมันข้ามได้ยังล่ะ คุณหนูอ่ะผ่านช่วงคุณหนูมาได้ยังเออช่วงคุณหนูอ่ะ
จนคนทั้งวัดเขาเรียกหนูอย่างนี้นะเจ้าค่ะหลวงตา ก็คิดว่า ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
อ๋อรู้แก่ใจ อ๋อรู้แก่ใจ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ